รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
เงียนเว้ยเงียน
อะไรของมึงวะ ทนได้ไม่เจ็บ เออเพื่อรักทนได้ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไอ้ตาแก่ตาตี
คุณขำเหี้ยอะไร
ถึงหน้าตาเราจะหล่อสู้ไม่ได้แต่หัวใจเราอะหล่อมาก
มึงจะเตะให้โดนจานดาวเทียมเลยหรือยังไง
กูไม่กินปลาวา
ลูกผู้ชายต้องหัดทำใจรับเมื่อความรักโดนน็อกเอาท์
地獄の軍団我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go go let's go 輝くマシンライダージャンプライダーキック kamen rider kamen rider ライダーライダー。